มึงเหมสร้าง
อ่ะโอเค
ได้เหรออ่ะทุกคนก็พัสดุแม่มาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
อืม มัน
เออ
อ่ะยอมแซง
ใช่เหรอ
มาเดี๋ยวกูไปท่ายนู้น นั่นพูดแล้วพูดแล้ว
แล้ว โอ้ยตายนี่ไงอุ้ยพี่แล้วมันฉีกเลยเลยเหรอ
โอ้
ที่ไอ้ตายไปเลยอะ
อืม โอเคอ่ะ
โอ้ยตายพูดตายไอ้ไรไหมเนี่ย
นอน โอ้ขนมเหรอ เช็คเลยเอาเช็คเลย
อุ้ยอุ้ย อ่ะนี่
เช็คเลย
เออไอ้นั่นวะเออหน้ากากอนามัยสีเขียว อยู่ไหนวะพี่ อุ้ยเยอะนะ
ไม่ไม่เอาข้องที่มีก็เออ
อ่ะ มันสีข้าวเอาเอาเอาอันนี้กัน รัวอยู่ไหนนี่อ๋อนี่ไอ้นี่ขนมไม่ไรอันนี้ เออ แคบหมูใช่ไหม
ฟรี
แคบหมูรสคลาสสิกซี่
อ่า
ครบ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม
ทิชชูเปียก
ทิชชู่เปียก เอ่ออยู่นี่อันนี้เอ่อ นี่นี่
ไม่เหรอมัน
ผ้านุ่มนี่จัมโบ้ซานต้าปะ
เออใช้
เออ เออเกียร์หนึ่ง
หนึ่ง
อ่า แล้วก็อันนี้ไอ้ไรอะพี่
น่าจะเฟบหรือว่าไอ้เรื่องเนี้ย
กาแฟกาแฟ เอ่อ กาแฟเนสกาแฟม่วงซิป
ห้าหกเจ็ดแปด เก้า เดี๋ยวเฟบไหม
ครับซิปนี้อ่าครบ แล้วก็ ไอ้นี่อ๋อครีมไหมนี่ใช่ไหมซอกนี่ คู่ cushion
อืม
ใช่เหรอ
อืมกล้อง
ซอก เอ่อนี่นะ
มะพร้าว
นะน้อยนี่ เอ่อน้ำมะพร้าว
นี่
น้ำอ๋อน้ำตาลสดอยู่นี่เมื่อกี้สาว
เออ ห้า ครบ
ขอบ
กูยัด
ขอบเหรอเออ แล้วก็หน้ากากอนามัยสีขาวก่อน
สี่ข้าว
เนื้อซอง
อ่า
นายลองดูดิ
หน้ากาก อนามัยสีขาวซ่อง
อืม แล้วอันนี้
แล้วก็หน้ากากอนามัยสีเขียวซี่
นี่ ซีโออันนี้เออ
เออซี่
ครบ ครบ
จริง
อ่าครบซี่ อันนี้ได้
ไอ้ร้อยอย่างนี้ กางเกงเลยเหรอ
อืม
รองเท้าเอาพี่
รองเท้าหูหนีบ
อีกหนึ่ง
อืม เดี๋ยวกูเอา
เอาห้ามนะ
แล้วก็ไอ้นี่แล้วอ่ะพี่
ไอ้นี่ซี่เหมือนหน้ากากไอ้นี่ สีเขียวเอ้ยสีม่วงนี่
ดูดิว่ามันทั้งหมดดิ สี่หก สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ยี่ห้ายี่ห้าสามสิบสามเอสสามสอง สามสองกับหกสามแปดสามเก้าสี่สิบ
สี่
และที่ว่าขอบสี่สิบชิ้นปะ
เออแล้ววันนี้
อันนี้ก็น่าจะนับด้วยปะอันนี้อย่าเพิ่งนับ
เออ
หนึ่งสอง
ซ่องเหรอลองแก้ดูก่อน
สองเดี๋ยว
เออซ่อง
สามสี่นี่อ่ะหนึ่ง
สี่ เออ
และนี่สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้า
สิบหก สิบหกแล้วก็นี่ อ่ะยี่สิบเอ็ด หยิบซ่องแล้วก็กาแฟสิบใช่ไหม
เออ
หยิบซ่องแล้วก็สามซ่อง
สามสอง สามสาม
สามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
สาม
สามเก้าอ่ะ
สามแปดสามเก้าไหม
เออ
สามแปดสามเก้า
เหลือสี่สิบไปเนี่ย
เออนั่นดิ อยู่ข้างล่างไหมอะดู
นี่อันนี้อันนี้
ใช่เหรออ๋อเอออืมนับแล้ว
ไม่รู้อ่ะพี่ นับนับไหมนะ
เอาห้านาทีแล้วนะพี่นะ
เออไม่ต้องอ่านแล้วพี่นะ หนึ่ง แล้วก็สิบนะ สิบนะ
สิบ
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสองสิบอะไรสิบเจ็ด
สิบ
สิบสองกับสิบเจ็ดนะ แล้วก็อันนี้
สิบแปด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่สีเขียวยี่สิบสอง
สิบ
แล้วก็ยี่สิบสาม
มันมีสองอันไหม เออ
จริงเหรอ
ต้องลองแก้เอา ถ้า
มี
ถ้าสองอันก็ครบเอา
ถุงเดียว
เอา เมื่อกี้กี่ละนี่หยิบซ่องไหม
เออ ไม่รู้
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอ๋อ
หนึ่ง
อ๋อยานับไม่ละ
สอง สาม สาม อ่ะหก สิบหก สิบเจ็ดหยิบส้ม หยิบส้ม หยิบสาม หยิบสาม เออ หยิบสามหยิบเจ็ด หยิบแปดหยิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสองสามสาม
อืม
สามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปด
สามเก้า
เออ
ลองนับไม่ได้พี่ มึงไอ้คำนวณถูกเหรอใช่สี่สิบ
เออ
แล้วคาดไอ้ไรอ่ะนี่ เออลองดูว่าไม่มีอะไร เออ อาหารแมว
มีส่ง
อ๋อ
ส่งใช้เอออ่านแมว
เออซ่อง เออกางเกงไงอ๋อมี ปรับไพลาย สามสิบ สามร้อยมิลลิลิตรแดง
พันสามร้อย
เออน้อยอันนี้นี่โห
ไม่ใช่อันนี้ไงสามร้อยพันสาม
เออ พี่เจ็ดนาทีละ
แล้วกูสร้างไอ้อาร์ตตั้งแต่ห้า
มันไม่ครบอ่ะ ลองนับไม่
ครบเร็ว
ใช่เหรอ
สิบห้าคือส่งสิบยินดีด้วยค่ะได้ค่าส่งรถสิบบาท
อ้าว
หลุยจริง
<laughs> โอ้ยตายบอพันนี้
ครบเร็วครบเร็ว
โอ้ย เออครบครบอ่ะประมาณนี้ทุกคนแปดนาทีฉ่ำๆเลย
เออบายบาย มามาเดี๋ยวกูปิดคลิปมาบายบาย